เฮ้เฮ้สวัสดีครับเพื่อนๆ เหล่าคนรักบาร์บี้ทุกคน เนื่องจากตอนนี้ฤดูหนาวได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ซึ่งในหลาย ๆ ที่อากาศก็คงจะเริ่มเย็นลง และสิ่งที่พวกเราต้องการเป็นอย่างมาก นั่นก็คือความอบอุ่นใช่ไหมล่ะครับ ในคลิปนี้ผมก็ได้รวบรวมภาพยนตร์บาร์บี้มาแนะนำให้เพื่อนๆกันครับ เชื่อว่าถ้าได้ดูแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะต้องอุ่นกายอุ่นใจ และมีความสุขมากอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ เอาละจะมีภาคไหนกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ
Deck the halls with boughs of holly. La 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 la.
Barbie in the Nutcracker ร่วมผจญภัยท่ามกลางหิมะ ไปกับคลาร่าและหุ่นไม้ Nutcracker กับการตามหาเจ้าหญิงชูการ์พลัม ผู้ที่สามารถช่วยเหลือเมืองของ Nutcracker และทำให้คลาร่ากลับมาเป็นปกติอีกครั้ง จากการถูกราชาหนูสาปให้ตัวเล็กลงนั่นเอง สำหรับภาคนี้ ฉากของเรื่องจะถูกเซตอยู่ในช่วงฤดูหนาวที่เต็มไปด้วยหิมะทำให้ได้อรรถรสในการดูเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ และที่สำคัญในภาคนี้ เพื่อนๆจะได้รับชมฉากเต้นรำที่เป็นตำนานของภาพยนตร์บาร์บี้อีกด้วย ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ก็ได้ครบรอบ ยี่สิบ ปีของ Barbie in the Nutcracker ด้วยล่ะครับ
Deck the halls with boughs of holly. La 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 la.
Barbie and the Magic of Pegasus ร่วมผจญภัยฝ่าความหนาวเหน็บไปกับเจ้าหญิงแอนนิก้า ในการตามหาสิ่งที่จะนำมาสร้างเป็นคทาวิเศษ เพื่อช่วยชาวบ้านและครอบครัวจากการถูกสาปให้กลายเป็นหิน สำหรับภาคนี้ ฉากของเรื่องก็จะถูกเซตอยู่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งและหิมะปกคลุมอย่างหนาแน่น ซึ่งก็ได้บรรยากาศสุดๆไปเลยละครับ นอกจากพวกเราจะได้เห็นลีลาการเล่นสเก็ตน้ำแข็งของเจ้าหญิงแอนนิก้าแล้ว ในภาคนี้ก็ยังมีเพลงสุดไพเราะอย่าง Hope Has Wings ให้ได้ฟังกันอีกด้วยนะครับ
Deck the halls with boughs of holly. La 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 la.
Barbie in the Christmas Carol Christmas เทศกาลที่ใครๆก็ชอบ ยกเว้นก็แต่อีเดนสตาร์ลิงนักร้องสาวเสียงแจ่ม แต่นิสัยใช้ไม่ได้ เธอเกลียดวันคริสต์มาสเป็นที่สุด แต่เมื่อกาลเวลาได้พิสูจน์ให้เธอเห็นถึงคุณค่าของมันแล้ว ทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนไปในที่สุด สำหรับภาคนี้บอกเลยว่านอกจากจะได้บรรยากาศของวันคริสต์มาสแล้ว เพื่อนๆก็ยังจะได้สนุกไปกับการข้ามเวลาอีกด้วย ปกติเราคงได้เห็นหนังข้ามเวลากันมามากมายแล้ว แต่คราวนี้เป็นบาร์บี้บ้าง แฮ่ๆ ก็เป็นอะไรที่เจ๋งสุดๆไปเลยละครับ
Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la.
Barbie A Perfect Christmas ร่วมสนุกไปกับพี่น้องโรเบิร์ตกับวันคริสต์มาสของพวกเธอ ที่แม้จะไม่เป็นอย่างที่คิดไว้ แต่ขอเพียงแค่ได้อยู่ด้วยกัน มันก็เป็นวันคริสต์มาสในฝันได้ สำหรับภาคนี้พวกเราจะได้รู้จักกับน้องๆของบาร์บี้ทั้งสามคนด้วยล่ะครับ ซึ่งนอกจากภาคนี้จะมอบความอบอุ่นให้กับเพื่อนๆแล้ว ก็ยังมีเพลงเพราะๆมากมายภายในเรื่องอีกด้วย เอาละเป็นอย่างไรกันบ้าง กับภาพยนตร์ที่ผมนำมาฝากในคลิปนี้ ว่าแล้วก็อย่ารอช้ากันเลยนะครับ ไปเอาแผ่นมาเปิดดูกันเลยดีกว่า ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับฤดูหนาวนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย